จากเมื่อกี้จ้า ลง
정말 I'm so bad. 숨기지 못해.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็สดใสหน่อยเพราะว่าฉันมาทำ reaction เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสายเลือดไทยเลยค่ะทุกคน นั่นก็คือวง RedSpin ค่ะ ซึ่ง RedSpin เนี่ยก็คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไทยอีกหนึ่งวงที่บอกเลยว่าฉัน ตาม support แล้วก็ฟังเพลงของพวกนางทุกเพลงเลยเสียดายมากตอนออกเพลงเดบิวต์เพลงแรกคือเพลง Fan Zone ใช่ไหมฉันไม่ได้ react เพราะว่ายังแบบคือ ยังไม่มีข้อมูลอะไรขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบยังคืออะไรใหม่ๆ ก็ยังไม่ไว้ใจแกเข้าใจปะคือแบบว่า ไม่คิดว่าแบบจะทำเพลงแรกออกมาแล้วก็ดีขนาดนั้น แล้วก็ให้ feel แบบกามิกาเซ่มากเพลง Fan Zone คือนี่ชอบมากแล้วฟังบ่อยมากรู้สึกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบน่าจดจำอะไรแบบนี้เนาะซึ่งวันนี้ก็พวกนางกลับมาแล้วนะคะทุกคนกับพวกนางว่าพวกน้องเธอ เพราะว่าฉันเป็นรุ่นพี่อะไรแบบนี้เขายังเป็นเด็กๆกันอยู่อะไรแบบนี้เนาะซึ่ง RedSpin ก็กลับมากับเพลงใหม่ที่มีชื่อเพลงว่าโสดเว้ย โสดเว้ย นี่ก็โสดนะ <laughs> ซึ่งก็เป็นเพลงที่แบบต้อนรับปี 2021 เลยนะคะ เป็นซิงเกิลแรกเลยของปีนี้ของวงนะคะ ซึ่งในวง RedSpin เนี่ยเราก็ยังเลือก main ที่เป็นจริงๆจังๆไม่ได้ทีเพราะว่าทุกคนแบบน่ารักมากแล้วก็ในอนาคตคิดว่าน่าจะแบบว่าตกแฟนได้อีกเยอะเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็น่าจะแบบว่า ต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะใช่แต่ว่าชอบวงนี้ชอบทุกคนเลย ทุกคนมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างแล้วก็ชัดเจนมากจริงๆอ่ะซึ่งที่จริงอ่ะเราจะ react เพลงนี้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว แต่ว่า เหมือนมีติดอะไรสักอย่างหนึ่งทางค่ายออกมาบอกว่าเรื่องเพลงอะไรสักอย่างเวลาใส่หูฟัง something ใช่ก็เลยต้อง ลบ MV แล้วก็ลงใหม่อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะคะ เราก็ได้ทำ react ตอน5 ทุ่มเนาะ ก็คือตี 11:30ค่ะทุกคน อึดจริงๆใต้ตาคือดำไม่ไหวแล้วเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นเพลง Fan Zone ก็เราบอกเลยว่าเราชอบ MV มากทำ MV ไว้ดีแบบน่ารักสดใสกุบกิบไม่ได้แบบมี production ใหญ่อะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าเป็น MV ที่แบบดูแล้วก็เพลินเพราะมันมี story อยู่ในนั้นใช่ปะ เป็นแบบแก๊งเด็กซ่าอะไรแบบนี้ที่แบบว่าแกล้งเด็ก ผู้ชายที่เข้ามาแบบนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์วงเลยคือเป็นผู้หญิงสายปั่นอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่าเพลงโสดเว้ยเนี่ยจะ กากันขนาดไหนนะคะทุกคนค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำ reaction เพลงใหม่ของ RedSpin ล่าสุดเลยที่มีชื่อเพลงว่าโสดเว้ยนะคะที่จริงเพลงนี้ปล่อยมาเป็นเวอร์ชันแบบ เนื้อร้องเป็นปล่อยเป็นเนื้อมาแล้วอะไรแบบนี้เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนาะแต่เราก็ยังไม่ได้ฟังทีนะเราเก็บไว้เพื่อที่จะ react อะไรแบบนี้ใช่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ Let's go เอือ โอ้ ว้าวโอ้โห มีความ แบน โสดเว้ยเนาะ โสดเว้ย เชื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาไม่เชื่อมีความ We will love you
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจพี่ไม่ชอบก็ easy easy ให้ทำตัวแบบเขาไม่เอา
โอเค อุ้ยมีอิงซับละ
ใช่ไม่ชอบไม่ว่านะก็ไม่ชอบแบบ
costume cos อะไรก็คือแตกต่างจากเพลงที่แล้วมากโตขึ้นมาก
เป็นแบบแล้วแต่ก็ยังแม่ไม่ต้องคอยตาม
เออ
ไปไหนก็ช่างไม่ต้องคอยรายงานว่าเราไปไหนมั่งเรื่องของเธอดิเรื่องของฉันดิไงก็ได้นี่ก็สบายจะตายอยากจะได้ของขวัญก็แค่ไปเดินห้าง
เออ
ได้ดอกไม้ก็ซื้อเองมั่ง
เออเลิศ
รักก็ควรจะพอละงั้นก็เอาที่เธอสบายใจเลยค่ะ
เลยจ้ะค่ะ พี่มี่ อุ้ย ลูกอม ลูกอมเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าชอบกินนะ เป็นพรีเซนเตอร์ไหมเนี่ย เออ เออ เออส่วนเมื่อกี้ด้วย ทำไมเพิ่งเลิกอ่านด้วยนะ เออส่วนเมื่อกี้จ้า รอด เป็นอีกวงที่ performance ดีมากๆความเป็นเด็กเลยเนาะก็เลยแบบแรงเหลือ
มีคนคุมคอยอยู่ข้างๆจะได้คอยบอกใครว่าฉันน่ะว่าง
เออว่างๆ
Let's go party ไม่ต้อง guilty ไม่ต้องแคร์อะไรทำอะไรคนเดียวให้มันเสียวบ้าง
เปเป้
เป็นเงาก็ให้มันเหงาบ้างแล้วมัน crazy แล้วก็ crazy
เออ
รู้งี้ก็จะเลิกตั้งนานละ เธอรักกันแล้วอย่าก็เลิก
โอ้ vocal
ไปดูหนังทำตัวกันทีก็เมาก็ happy
ทำไมยังไม่เห็นน้องมาเลยเดี๋ยวดิ
ต้องรอแค่ไม่รักก็ทำไม่รัก
แต่สวยสวยมากค่ะ
ไม่ต้องรักก็กลับมารักตัวเองสิ
เออมาแล้ว น้องก็สวยขึ้นมากอ่ะ ก็ยังมีความหวาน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 อยู่เนาะ เอ้ย โอ้ท่าเต้น สนมากโอ้โห เออ เลิศ ยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออเพิ่งสวนเมื่อกี้เลยเว้ยอะไรแบบนี้ ก็คือประชดประชันไม่ไหวแล้วนะคะ แฟนแบบไม่สู้อมให้100%ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำ reaction เนาะก็ impression first impression เลยก็คือ ถือว่าเพลงก็ฮุกติดหู แต่ว่าก็ยังฟังยากอยู่ท่อนอื่นๆมันดูแบบเหมือนตัดแปะกันอะไรแบบนี้ แต่ก็คิดว่าฟังไปหลายๆรอบก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้เออใช่ตอนแรกก็หวังว่าดนตรีจะมาแบบยังเป็นแนวแบบได้ให้กลิ่นกันเป็นกาเซ่อยู่ แต่ก็อันนี้ก็คือแตกแตกแบบอีกแบบนึงเลยก็ให้ feel เหมือน Love Villa ปะไม่ใช่ Love Villa We Will Love You ของโฟร์มดอะเออ LOILOVE ว่า I love you เออแนวนั้นแนวร็อกร็อกอะไรแบบนี้ป๊อปร็อกอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็มาแนวนั้นเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็ แต่ที่ชอบเลยก็คือ MV ใช่ MV ดูดีมากรู้สึกว่าเหมือนมีความลงทุนกว่าเพลงที่แล้วเพลงที่แล้วทั้งหมดเลยอะเออใช่ มันดูมีหลากหลายถึงจะ production แบบอยู่ในอันเดิมอะไรแบบนี้ แต่ก็รู้สึกว่ามีความหลากหลายมากอะไรแบบนี้ แล้วก็ performance คิดว่าจะเห็น performance ปังๆอะไรแบบนี้ เพราะว่าใน MV ยังไม่ได้เอามาออกเยอะมากใช่ป่ะเหมือนเอามาออกแค่ part ที่เป็น hook เออใช่แล้วก็บาง part แต่ชอบที่สวิตจากชุดที่เป็น กับเป็นอะไรอ่ะเป็นวิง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 อ่ะเออใช่สวิตช์ไปเป็นสีดำอ่ะเอออันนั้นเก๋ชอบทำให้แบบเออว้าวได้อะไรแบบนี้เออแต่เรื่องเพลงก็ยังต้องไปฟังซ้ำหลายๆรอบอยู่เพราะว่ามันยังดูแบบตัดแปะอยู่อะไรแบบนี้เออใช่ซึ่งทุกคนสวยขึ้นมากโดยเฉพาะไดอารี่เธอไดอารี่สวยขึ้นมากสวยขึ้นมากจริงๆนี่แบบนี่ยังโตโตยิ่งโตยิ่งสวยอะไรแบบนี้ยังสวยได้อีกเยอะเลยใช่ทั้งวงคือยังสวยได้อีกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ดีใจที่แบบกล้าออกจากกล้าแบบทำเพลงที่ไม่เป็น safe zone ตัวเองแล้วก็แบบฉีกแนวไปอะไรแบบนี้เอออันนี้โอเคกับตรงนี้มากนะคะไงก็หวังว่าเออคนไทยเนี่ยจะมาฟังเพลงของสาวๆเยอะๆนะคะ support T-Pop ของเราคนที่เป็นสาย T-Pop อะไรแบบนี้อยากให้ T-Pop กลับมาก็กลับมาฟังเพลงกันเยอะๆนะคะ ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเป็นบอยแบนด์อะไรแบบนี้ก็อยากให้ตลาดของเราเนี่ยเออ T-Pop ของเราเนี่ยแบบไปไกลๆบ้างเพราะนี่ก็ตามเกิร์ลกรุ๊ปมาตั้งแต่ยุคก่อนๆเลยแบบวงเก่าๆอะไรนี่ก็ตามมาหมดทุกอย่างนะคะก็เห็นพัฒนาการของช่วงที่ peak มากแล้วก็ช่วงที่แบบหายไปเลยแบบนี้แบบไม่มีเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์เลยแบบนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือแบบกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่า คนไทยหลายๆคนก็กลับมาดูกลับมา support เด็กไทยแบบพวกมีความสามารถเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วทุกคนกลับมา support และกลับมาฟังเพลงกันเยอะๆนะคะ แล้วก็หวังว่าRedSpin เนี่ยจะ ผลิตผลงานดีๆ ให้พวกเราชาวแฟนคลับ T-Pop อะไรแบบนี้ได้ฟังเพลงต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ เอาใจช่วยแล้วก็จะรอพัฒนาการเติบโตของเด็กๆ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะได้เห็นคอนเซ็ปต์เซ็กซี่หรือเปล่าในอนาคตอะไรแบบนี้เยอะใช่ แล้วก็อยากให้ค่าย comeback ให้มันดูเป็น เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยอันนี้ยังดูไม่ออกคือถ้านับจริงๆที่เรารู้สึกเลยว่าเป็น MV ก็ Friend Zone เพลงเดียวแล้วก็มาเพลงนี้เลยที่เรารู้สึกว่ามันดูเป็นลำดับเป็นไทม์ไลน์อยู่ใช่เหมือนเพลงอื่นเป็นพิเศษพิเศษซิงเกิลพิเศษอะไรแบบนี้ทั้งนั้นเลยใช่อันนี้ก็อยากให้ค่าเอาลองเอาไปกลับปรับไปแก้ไขดูนะคะอ่ะยังไงก็ใครที่เป็น ready นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้ในคลิปนี้ว่าคิดเห็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะเดี๋ยว comeback ต่อไปของ RedSpin เราก็จะทำ reaction แน่นอนแล้วก็อยากฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะโสดเว้ย โสดเว้ยสปากี้เลย บ๊ายบาย
โสดเว้ย ดีว่าโสดเว้ย I wanna break up โสดเว้ยโสดมากี่